สรุปผลการสำรวจภาวะเศรษฐกิจประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานคลังจังหวัดระยอง ดัชนีรวมชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัด ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจโดยรวมในเดือนนี้ ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนเป็นผลจากทุกภาคการผลิต ด้านกำลังซื้อของภาคประชาชนลดลง เนื่องจากราคาสินค้าและบริการโดยรวมยังคงสูงกว่าเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา ขณะที่ดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการ ในภาพรวมยังอยู่ในระดับสูง เป็นผลจากการปรับราคาเพิ่มขึ้นตามต้นทุนการผลิตราคาวัตถุดิบและค่าขนส่ง สำหรับดัชนีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้า มีทิศทางขยายตัวจากความเชื่อมั่นของทุกภาคการผลิตที่มีแนวโน้มขยายตัวโดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมและภาคบริการเนื่องจากความต้องการสินค้าและบริการมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้น ประกอบกับมีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตของรัฐบาล โดยมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามคือสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสรวมถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ผลการสำรวจภาคเกษตร ผลผลิตสินค้าเกษตรขยายตัวตามปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาดเช่นยางพารา สับปะรด และมันสำปะหลัง ดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวม มีทิศทางขยายตัว เนื่องจากความต้องการสินค้าเกษตรเพิ่มสูงขึ้นและเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวทำให้มีผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้น ผลการสำรวจภาคอุตสาหกรรม ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและผลประกอบการ ขยายตัวตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศ และจากยอดคำสั่งซื้อสินค้าอุตสาหกรรมจากคู่ค้าต่างประเทศเพิ่มขึ้นอาทิชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ ดัชนีแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมภาพรวม มีทิศทางขยายตัว จากความต้องการสินค้าอุตสาหกรรมของคู่ค้าต่างประเทศที่ยังเพิ่มขึ้น ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจมีทิศทางที่ดีขึ้น ผลการสำรวจภาคบริการ ผลประกอบการภาคบริการ ขยายตัวเนื่องจากมีวันหยุดยาวและเทศกาลปีใหม่ ส่งผลให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐและเอกชนภายในจังหวัด ดัชนีแนวโน้มธุรกิจภาคบริการภาพรวม มีสัญญาณขยายตัวตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูการท่องเที่ยวและจากมาตรการภาครัฐเช่นมาตรการลดค่าครองชีพ ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคขยายตัวจากต้นทุนการผลิตหลายชนิดอยู่ในระดับสูง ราคาค่าวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆเพิ่มขึ้นเนื่องจากต้นทุนค่าขนส่งและวัตถุดิบในการผลิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนระยะ หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัว ตามความต้องการแรงงานในภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจโรงแรมและร้านอาหาร